น้ำเดินไปไหน สวัสดีค่ะชมพู่เองค่ะชมพู่เชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นคุณแม่มือเก่าหรือว่าคุณแม่มือใหม่นะคะจะรู้จักอาการน้ำเดินหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าน้ำคร่ำแตกนะคะซึ่งจะเกิดตอนใกล้ๆครบกำหนดคลอดแต่ถ้ามันดันเกิดขึ้นก่อนล่ะ หากคุณมีน้ำใสสีออกเหลืองไหลออกมาทางช่องคลอดโดยที่เราไม่สามารถกลั้นเอาไว้ได้นะคะให้สันนิษฐานไว้ก่อนเลยนะคะว่านั่นคือน้ำคร่ำซึ่งเป็นอาการเตือนภาวะคลอดก่อนกำหนดและถ้ามีเลือดสดไหลออกมาจากทางช่องคลอดแสดงว่าปากมดลูกเริ่มเปิดเป็นสัญญาณรกเริ่มแยกตัวออกหรืออาการรกต่ำเป็นภาวะฉุกเฉินนะคะควรรีบไปพบแพทย์ทันทีถ้ามีอาการปวดท้องมากๆหลังเท้าบวมร่วมกับอาการเจ็บท้องคลอดด้วยเนี่ยเขาเรียกว่าครรภ์เป็นพิษค่ะอันนี้ต้องรีบไปหาหมอทันทีเลยค่ะถ้าใครที่มีอาการเหล่านี้นะคะอย่าลังเลอย่ารีรอเป็นภาวะฉุกเฉินต้องรีบไปพบแพทย์นะคะพวกเรามาร่วมกันเซฟแม่ปกป้องลูกที่กำลังจะเกิดมาด้วยกันนะคะ
ชุมชนเรียนรู้ร่วมแรงรณรงค์ ป้องกันภาวะคลอดก่อนกำหนด เพราะลูกคือของขวัญและความสุขของครอบครัว